สูตรนี้จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นผสมกับยำยำสุกี้ เส้นก็จะมีความกลมๆแบนๆผสมกันแบบนี้เลย ใส่เครื่องปรุงไปให้หมดแล้วโคเลโคเลให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ สีแบบน้ำข้นเลยอะ เราว่าเราได้รสสุกี้อะคือตอนแรกอะกลิ่นมันจะเป็นแบบต้มยำน้ำข้นใช่ปะแต่พอกินเข้าไปแล้วอะคือรสสุกี้ชัดมาก แล้วก็มีความหวานนำเลยแหละ เดี๋ยวขอลองชิมดูอีกหน่อยละกัน อืม เส้นนุ่มแล้วก็ไม่ต่างกันมากนะ อันนี้เต็มสิบเราขอให้สักเจ็ดละกัน เพราะรสชาติมันหวานไปหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานแบบเราอะแต่เดี๋ยวเราจะลองกินกับผักกาดดองแบบนี้ดูบ้างนะทุกคน อืม ก็ดีขึ้นนะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่ แต่ผักกาดดองอันนี้มันแบบติดเค็มไปหน่อยอะถ้าเกิดมันมีความเปรี้ยวมากกว่านี้เราว่าน่าจะช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลย แต่ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะ